สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ และ เอฟ ซี ทุกท่าน พบกับ Pete&Da เช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะ เราจะไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองค่ะ Pfizer นะคะ แต่ข้างในเขาห้ามถ่ายวิดีโอห้ามถ่ายภาพนะคะ เป็นกฎของเขา เรามีภาพบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ มาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ นะคะ รับชมกันเลยค่ะ
Hi. No, I have an appointment. Over there? Thank you very much. You too, mate.
อันนี้นะคะ เข้ามาบริเวณที่เขาจัดให้ฉีดวัคซีน ก็จะมีเจ้าหน้าที่เช็คก่อนนะคะ ว่าเรามีนัดไหม เขาจะเป็นแยก car park กัน เข้าคิวนะคะ ค่ะที่ดาชอบการจัดการของที่นี่นะคะ ก็คือว่าระหว่างที่รอนั่งฉีดค่ะ วันนี้คนเยอะนะคะ รอฉีด รอ รอฉีดคิวเยอะมากนะคะ เรานั่งเก้าอี้ตัวนั้นนะคะ รอครึ่งชั่วโมง เราไม่ต้องเลื่อนนะคะ เจ้าหน้าที่เขาจะจัดการแล้วก็ เอ่อ เป็นสายพานเนี่ยค่ะ กั้นกั้นเป็นล็อกๆ อย่างถ้าบางที่ก็คือเราต้องเลื่อนขยับเก้าอี้ใช่ไหมคะ ที่นี่ไม่ต้องค่ะ ชอบมากเลยค่ะ อาการนะคะ เข็มแรกก็จะรู้สึกง่วงๆ เพลียๆ นิดนึง แล้วก็ปวดบริเวณ เอ่อ ที่ฉีดนะคะ ปวดบริเวณแขนทั้งสองคนเลยนะคะ ดาแล้วก็คุณพีคค่ะ ค่ะ ค่ะ ส่วนเข็มที่สองนะคะ อ่า ดามีอาการคอแห้งนะคะ ง่วงนิดหน่อยไม่มากนะคะ ต้นแขนถ้าเกิดไม่ขยับขึ้นไม่ปวดนะคะ ก็คือปกติเลย ส่วนคุณพีคเขาจะมีอาการ เอ่อ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนิดหน่อยนะคะ ไม่มาก แค่นี้เองค่ะ
จะเป็นถนนออกมา
จากนั้นคือปกตินะคะ ไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ
That map was showing none of that was even there.
ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะคะ
อ๋อ
Pete&Da โดยตลอดเลยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายจ้า
โอเค ไปแล้วค่ะ